สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับกับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับสำหรับค่ำคืนวันจันทร์นี้ก็ผมเลือกมา 3 คู่มาวิเคราะห์กันในคืนนี้นะครับ ซึ่งทั้ง 3 คู่ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอล เราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยนะครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวาน 5 คู่ที่ผมได้วิเคราะห์ที่หน้าช่องไว้นะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นคู่ VVIP นะครับที่ผมได้กดบิลส่งให้สมาชิก VVIP ทางไลน์นะครับคู่ VVIP เมื่อวานนะครับผมเลือกไปที่คู่ของ FC ซียงเจอกับยังบอยนะครับคู่นี้เรทเปิดมายังบอยต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับจบเกมนะครับเป็นยังบอยเอาชนะซียงไปด้วยสกอร์3-0 VVIP วันนี้กินเต็มอีก1วันนะครับก็ยินดีกับสมาชิก VVIP ทุกท่านที่ตามบิลนี้ด้วยนะครับแต่ก็น่าเสียดายตรงที่สเต็ป3นะครับซึ่งสเต็ป3เมื่อวานนะครับก็ตายไปคู่เดียวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะคัดมาแล้วก็ส่งให้ใหม่ละกันนะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการรับทีเด็ด VVIP ทั้งบอลเต็งทั้งบอลสเต็ปนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ส่วนผลฟุตบอลหน้าช่องอีก4คู่ที่เหลือนะครับคู่ที่2นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างคู่ PS กับ HIFK คู่นี้ผมเลือกต่อไปที่คู่ PS ลูกครึ่งควบ2นะครับจบเกมเป็นคู่ PS เอาชนะ 5-1 คู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่3ครับบอนบี้แพ้ให้กับนอตจิแลนด์ไป 3-1 คู่นี้เสียเต็มนะครับคู่ที่4ครับ ฮักเคนแพ้ให้กับเยอร์กาเดนไป 2-1 คู่นี้กินเต็มนะครับแล้วก็คู่ที่5ซานเดบยอดแพ้ให้กับโมไปด้วยสกอร์3-2 คู่นี้กินครึ่งหนึ่งนะครับสรุปผลที่วิเคราะห์เมื่อวาน5คู่นะครับตาย1คู่นะครับกินครึ่ง1คู่นอกนั้น3คู่เนี่ยกินเต็มทั้งหมดเลยนะครับก็สำหรับเมื่อวานภาพรวมทั้ง5คู่ ถือว่ายังอยู่ในแดนบวกนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปลุยกันต่อนะครับ วิเคราะห์บอลวันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นะครับ คู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกสวีเดนออลสเวนคานนะครับจะเป็นคู่ระหว่างวาเบิร์กเจอกับฮัมมาร์บี้นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามวาเบิร์กอินเนจีอารีนานะครับจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงเลยนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านวอลเบิร์กอยู่อันดับที่ 12 แข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 11 เสียไป 22 ประตูมีอยู่ 15 คะแนนนะครับส่วนฝั่งฮัมมาบี้อยู่อันดับที่ 5 แข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ไป 3 เกมยิงได้ 27 เสียไป 11 ประตูมีอยู่ 27 คะแนนนะครับ เรามาส่องฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านวอลเบิร์กนับไปถึง 10 เกมเนี่ยชนะมา 2 เสมอ 3 แพ้ไป 5 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่วอลเบิร์กเสมอกับเฮลซิงบอกมาด้วยสกอร์ 0-0 ส่วนฝั่งฮัมมาร์บี้ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 4 นัดเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมที่ฮัมมาร์บี้เล่นเกมกระชับมิตรกับมิวอลทีมระดับแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับซึ่งเกมนี้เสมอกันไปที่ 0-0 นะครับ ก็สำหรับคู่นี้เป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้ผมจะไปให้ทัศนะและทีเด็ดกันที่ไลน์นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่ Line @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้ครับ เรามากันที่คู่ที่ 2 นะครับยังอยู่กันที่ลีกสวีเดนออลสเวนคานนะครับจะเป็นคู่ระหว่างนอร์โคปิ้งเจอกับโกเดเบิร์กนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามแพลตินัมคาอารีนานะครับจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับนอร์โคปิ้งอยู่อันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 16 เสียไป 17 ประตูมีอยู่ 16 คะแนนนะครับส่วนฝั่งโกเดเบิร์กนะครับอยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไป 5 เกมยิงได้ 16 เสียไป 15 ประตูมีอยู่ 21 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head นะครับ 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยเป็นฝั่งนอร์โคปิ้งเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอกัน 2 นัด แล้วก็เป็นฝั่งโกเตเบิร์กครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันก็เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับเป็นนอร์โคปิ้งเปิดบ้านแพ้ให้กับโกเตเบิร์กมาด้วยสกอร์2-1 นะครับคู่นี้ก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับ 10 เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยมีสกอร์ต่ำเกิดขึ้นอยู่ที่ 3 เกมนะครับนอกนั้น 7 เกมที่เหลือเนี่ยเป็นสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับโดยที่ 2 เกมหลังสุดมีสกอร์สูงเกิดขึ้นที่ 2 เกมติดต่อกันเลยนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนอร์โคปิ้งภายใต้การคุมทีมของริคาร์ดนอริงนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ก็ทีมเจ้าบ้านจะมีข่าวดีก็ตรงที่วันนี้จะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้นอร์โคปิ้งก็ full team เลยทีเดียวนะครับโดยที่วันนี้คาดว่า ริคาร์ดนอริงกุนซือของทีมจะวางระบบ 3-4-3 นะครับแนวรับก็จะมีไรนุสวาลควิดคุมบัญชาการในเกมรับนะครับ คู่ตรงกลางนะครับคาดว่าจะใช้มาร์คเซมาจะเล่นคู่กับอาริสกูลาซันนะครับ3แนวรุกวันนี้คาดว่าจะใช้โจนาธานเลวีคริสโตเฟอร์นีมันและก็เอมันมาร์โควิดนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับโกเตบอกนะครับภายใต้การคุมทีมของมิเคลสตาเร่ สภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่มีชื่อของคาร์ลโยฮันสันแนวรับวัย 28 ปีกับโฮซามไอซ์นะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมเนี่ยซึ่งทั้ง2รายนะครับติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าทั้ง2คนเลยนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าสตาเร่กุนซือของทีมจะวางระบบ 4-4-2 นะครับแนวรับก็จะมีเอมิลซาโลมอนสันคุมบัญชาการในเกมรับคู่ตรงกลางนะครับคาดว่าจะใช้กุสตาฟสเวนสันจะเล่นคู่กับเซบาสเตียนอีลิกเซนนะครับคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะใช้เควินจาคอบจะจับคู่กับศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างมาคัสเบิร์กจะลงล่าตาข่ายคู่กันในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่เรียกได้ว่าทั้งฟอร์มการเล่นและก็ผลงานเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับเจ้าบ้านนอร์โคปิ้งนับแค่ฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ย ไม่เคยชนะใครได้เลยครับในรอบ5เกมนะครับเสมอไป3แล้วก็แพ้ไป2เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่นอร์โคปิ้งนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับมาโมไปด้วยสกอร์2-0นะครับ ผลประกอบการของนอร์โคปิ้งนับเพียงแค่4เกมที่ผ่านมาทั้ง4เกมก็ไม่น่าเชื่อว่านอร์โคปิ้งจะลบทั้งหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าในช่วงที่ผ่านมานอร์โคปิ้งไม่สามารถตีบวกได้เลยละกันนะครับส่วนฝั่งโกเตเบิร์กนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะมา3เสมอ1แพ้ไป1เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่โกเตเบิร์กเปิดบ้านเสมอกับมอร์บี้มาได้ด้วยสกอร์1-1นะครับผลประกอบการของโกเตเบิร์กนับเพียงแค่4เกมครับโกเตเบิร์กพาตีบวกอยู่2เกมลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 50% นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านนอร์โคปิ้งต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับก็แปลกๆไปสักหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเจ้าบ้านนอร์โคปิ้งเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักแต่เรทที่เปิดมาเนี่ยค่อนข้างจะแพงเอาเรื่องแล้วก็ราคาน้ำเนี่ยไหลไปทางเจ้าบ้านอย่างนอร์โคปิ้งด้วยนะครับถึงกระนั้นครับถ้าเทียบด้วยเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็คุณภาพผู้เล่นเนี่ยทีมเยือนอย่างโกเตบอกดูดีกว่าแล้วก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดูดีเลยทีเดียวนะครับคู่นี้นะครับถ้าเทียบดูแล้วจะหาทีมทำกำไรนะครับ จากเรทที่เปิดมาเนี่ยครึ่งลูกนะครับก็ผมมองว่าวันนี้โกเตเบิร์กน่าจะมายันได้นะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่าง IFK โกเตเบิร์กยันไหวฟันธง เรามากันที่คู่ที่3นะครับปิดท้ายกันที่ศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับจะเป็นคู่ระหว่างฮอร์เซนเจอกับลิงสบี้นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามคาซาอารีนาฮอร์เซนนะครับจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้าน AC ฮอร์เซนอยู่อันดับที่4แข่งไปแล้ว1นัดนะครับชนะไป1ยิงได้1ประตูมีอยู่3คะแนนนะครับส่วนฝั่งลิงบี้อยู่อันดับที่6แข่งไปแล้ว1นัดเสมอไป1เกมยิงได้2เสียไป2ประตูมีอยู่1คะแนนนะครับก็ทั้ง2ทีมนี้เพิ่งเปิดลีกเดนมาร์กเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สถิติ Head to Head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับ เจ้าบ้านฮอเซนเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัด เสมอกันไป 1 นัด แล้วก็เป็นฝั่งลิงบี้เก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นฮอเซนเปิดบ้านเอาชนะลิงบี้ไปได้ด้วยสกอร์2-1 นะครับสถิติที่น่าสนใจอีก 1 ตัวนะครับ 10 เกมหลังสุดที่เคยเจอกันนะครับ มีสกอร์ต่ำเกิดขึ้นที่ 2 เกมนะครับ นอกนั้น 8 เกมเนี่ยเป็นสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะใน 2 เกมหลังสุดเป็นสกอร์สูงมาติดต่อกัน 2 เกมรวดด้วยนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านฮอเซนภายใต้การคุมทีมของเยนส์เอสคูสภาพความพร้อมในวันนี้นะฝั่งฮอเซนเจ้าบ้านจะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้ full team จริงๆ โดยที่วันนี้ฮอเซนจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับแนวรับก็จะมีมอลเต้ฮันเซนคุมบัญชาการในเกมรับนะครับ คู่ตรงกลางนะครับจะใช้โอปันโดจะเล่นคู่กับเดวิดคูดนะครับ3แนวรุกครับวันนี้คาดว่าจะใช้ซิกโกดาซันแคทเปอร์เทงสเตดแล้วก็จากอบเซนจะเล่นเป็น 3 แนวรุกในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนริงบี้ภายใต้การคุมทีมของเฟย์อเล็กซานเดอร์สันนะครับวันนี้ริงบี้สภาพความพร้อมเรื่องรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าทีมเยือนอย่างริงบี้ก็ full team โดยที่วันนี้ริงบี้จะมาในระบบ 5-3-2 นะครับก็แนวรับก็จะมีฮามาไรเนนคุมบัญชาการในเกมรับนะครับตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีโรเมอร์ เทลลุฟเซนแล้วก็เวสตการ์ดนะครับคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะใช้คริสเตนเซนจะเล่นคู่กับนิวเซนนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เลือกได้ว่าผลงานที่ผ่านมาก็ไม่ต่างกันมากนักนะครับ แต่ว่าความได้เปรียบหรือว่าแรงฮึดเนี่ยฝั่งเจ้าบ้านดูทรงน่าจะมีมากกว่าเนื่องจากเกมที่ผ่านมาฮอเซนนะครับบุกไปเชือดโคเปนเฮเกนมาได้ด้วยสกอร์1-0เรียกได้ว่าเกมแรกก็เซอร์ไพรส์เลยนะครับสำหรับฮอเซนบุกไปเอาชนะทีมแกร่งอีกหนึ่งทีมของเดนมาร์กนะครับซึ่งโคเปนเฮเกนก็เป็นขาใหญ่ประจำลีกเดนมาร์กอยู่แล้วนะครับโดยที่ฟอร์มการเล่นปัจจุบันเนี่ยเริ่มจากฮอเซนฟอร์ม 5 นัดหลังสุด ชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่ฮอเซนนี่นะฮะบุกไปเอาชนะ FC โคเปนเฮเกนมาได้ด้วยสกอร์1-0นะครับ ส่วนฝั่งลิงบี้ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ลิงบี้เสมอกับซินเคบอกมาได้ด้วยสกอร์2-2นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านฮอเซนต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างจะแข็งเอาเรื่องเลยนะครับแล้วก็เรทราคาน้ำนะครับราคาน้ำวันนี้เทไปทางเจ้าบ้านอย่างฮอเซนด้วยนะครับเรทอัตราสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งคู่นี้นะครับอันดับแรกเนี่ยสกอร์สูงเนี่ยมีอยู่ในใจผมละเตรียมกดบินรอได้เลยนะครับสำหรับสกอร์สูงในคู่นี้นะครับส่วน อัตราแฮนดิแคปนะครับถ้าจะเลือกผู้แพ้ผู้ชนะ หรือจะหาทีมทำกำไรเนี่ยเชื่อว่าวันนี้นะครับฮอร์เซนจะเปิดบ้านซึ่งเล่นเกมแรกในฤดูกาลนี้นะครับคาดว่าฮอร์เซนน่าจะประเดิม 3 แต้มแรกในบ้านได้นะครับคู่นี้นะครับนอกจากจะกดสกอร์สูงแล้วนะครับคู่นี้ผมจะเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างฮอร์เซนคาดว่าน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 3 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 3 คู่ที่ผมฟันธงจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์และก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ